สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดนอนรุ่นนี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดนอนรุ่นนี้นะคะ จะเป็นผ้าลูกไม้ซีทูค่ะ เนื้อผ้านิ่ม ใส่สบาย ใส่แล้วไม่คันค่ะ ผ้านิ่มมากๆเลยค่ะ ด้านบนของเขาจะเป็นผ้าซีทู เวลาเราใส่เราจะใส่แบบคล้องคอ แล้วก็ผูกด้านหลังค่ะ ไล่ลงมาตรงช่วงหน้าอกนะคะ จะเป็นผ้าซีทูสีพื้นค่ะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นยางยืดนะคะ จากยางยืดไล่ลงมาจนถึงด้านล่าง จะเป็นผ้าลูกไม้ค่ะ ในตัวของผ้าลูกไม้ จะมีลายในตัว จะเป็นลายดอกไม้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นลายดอกไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังของเขาค่ะ เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ ตรงช่วงเอวจะเป็นยางยืดค่ะ หนึ่งชุดเราจะได้สองชิ้นนะคะ ได้ชุดบวก G string ค่ะ G string จะเป็นสามเหลี่ยมนะคะ G string จะเป็นสามเหลี่ยมค่ะ รอบอกของเขาจะไม่เกิน สามสิบสอง นิ้ว สะโพกไม่เกิน สามสิบสี่ นิ้ว ความยาวของชุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้ว เหมาะกับน้ำหนักตัวไม่เกิน ห้าสิบแปด กิโลกรัมค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สอง สี คือสีม่วงกับสีชมพูนะคะ สีม่วงกับสีชมพูค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบโชว์ความเซ็กซี่ตั้งแต่หน้าอกไล่ลงมาจนถึงด้านล่าง ต้องชุดนี้เลยนะคะ วันนี้พี่ชุขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ